You are listening to Voice Blog, the story from a man with a thousand names. คุณกำลังฟัง VoLog เรื่องเล่าจากชายผู้มีหลายนาม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเรานะครับ และเช่นเคยคุณอยู่กับผมนะครับ ชายผู้ที่มีมากมายหลายนามแล้วแต่ท่านจะเรียกเลยนะครับ คำถามคือเอ่อทำไมเราถึงมาเปิดรายการนี้แล้วอะไรคือชายผู้มีหลายนามนะครับ คือ The Man with a Thousand Names เนี่ยหรือชายผู้มีหลายนามที่ผมเอามาตั้งเป็นชื่อรายการใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายที่มานะ เพราะว่าเอ่อจริงๆไม่ใช่มีหลายที่มาหรอกคือมันมีมันมีที่มาเดียวแหละแต่มันมีที่มาที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อน ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็คือจริงๆแล้วที่ผมอยากจะเล่าก็คือ ผมอะทำหลายอย่างเลยบนบน อ่าแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ต นะครับทำมากมายหลายอย่างเลยคุณอาจจะเจอผมใน ในเรียกว่า หลากหลาย area มากเพียงแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่านั่นคือผม นะครับว่าผมใช้ในชื่ออื่นหรืออะไรพวกนี้ นะฮะถ้าย้อนไปคร่าวๆเลยนะแบบเล่าคร่าวๆเพราะว่าอันนี้เป็น อี พี ที่ศูนย์นะก็คือจะมาทำความเข้าใจทำความรู้จักกันก่อนว่าเอ๊ะรายการนี้คืออะไรอะไรคือ The Man with a Thousand Names อะไรคือ VoLog นะครับ โอเคเราวกกลับมาเรื่องที่มาของคำว่า The Man with a Thousand Names ก่อนนะ คือผมทำหลายอย่างมากย้อนไปเมื่อประมาณสัก น่าจะสิบปีได้แล้วมั้งครับ น่าจะประมาณสิบปีก่อนนะผมเริ่มต้นทำ เกี่ยวกับ การ ร้องเพลง cover อ่าเป็นเป็นอูไตเตะนั่นแหละก็คืออัดร้องเพลง cover ในสมัยนั้นเพลงที่ฮิตๆก็จะเป็นเพลงของ Vocaloid นะครับในทางฝั่งญี่ปุ่น เนอะก็จะมีทั้งอะไรอะ Romeo and Cinderella นะฮะหรือเอ่อเพลงซีรีส์ชุดที่ฮิตในในช่วงนั้นก็จะเป็น ข้ารับใช้ปีศาจอาคุโนมิซิเอ่ออาคุโนมิชิสไกหรืออาคุโนมุสุเมะ นะครับที่เป็นของเอ่ออากามิเนะไอคังามิเนะลินกันเล่น เนอะแล้วก็มีหลายหลายหลายเพลงเลยอย่างเอ่อ Tell Your World ก็มีนะครับหรือเอ่อผมจำชื่อเพลงไม่ได้ที่มันจะร้องแบบ เซกายเดอิจิบันโนฮิเมซามะอะไรนะเออก็ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ค่อนข้างที่จะฮิตกันกันในช่วงนั้นซึ่งผมก็ทำ อยู่ นะฮะก็ก็มีทำอยู่บ้างก็ตอนนั้นก็ออกผลงานมาหลายเพลงเหมือนกัน ทั้งบนแพลตฟอร์ม YouTube ด้วยแล้วก็เอามี host ไว้บน SoundCloud ด้วย นะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็ใช้หลากหลายชื่อมากเลยนะมีทั้ง อ่า โคโดคุนะครับหรือโคริสึอ่าแล้วหลังจากนั้นมาหน่อยก็จะเป็นโคริสึโคโดคุ เนอะ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นช่วงที่ผมยัง ยังทำอุไตเตะอยู่นะครับหรืออ่าถ้าคุณอาจจะ หลังมาหน่อยรู้จักหลังมาหน่อยก็จะรู้จักในช่วงที่ผมกำลังทำ YouTube ตอนนั้นทำเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเกม caster นะเพราะช่วงนั้นแบบว่าการ cast เกมบน YouTube เนี่ยกระแสกำลังมาแรงเลยไอเราก็แบบว่าโอ้อยากลองจังเลยอยาก คือสมัยนั้นอะมันมีความแบบอยากรู้อยากลองอะสมัยเด็กๆอะเนอะเออช่วงแบบประมาณ มัธยมปลาย ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างมัธยมปลายกับมหาลัยเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่แบบวัยอยากรู้อยากลอง ช่วงนั้นอ่ะ cast เกมบน YouTube กำลังดังก็อ่ะอ่ะลองทำดู ตอนนั้นก็ใช้ชื่อ คริสทากะ นะครับซึ่งซึ่งเอ่อไอช่องที่ทำบน YouTube เนี่ยเราตอนหลังเนี่ยก็คือเอามารี rename ใหม่ renovate rebranding ใหม่กลายเป็นกลายเป็น Taka Melonpan ที่กำลัง on air อยู่บนบน YouTube ณปัจจุบันนะครับเออ ซึ่งหลังจากพอจบจาก YouTube เสร็จเนี่ย ผมก็ไปทำอะไรต่อ ผมก็หายไปสักพักหนึ่งมั้ง แล้วผมก็กลับมาในเรื่องของการทำ เว็บบล็อก นะฮะอ่ะเว็บบล็อก ซึ่งก็ยังออนไลน์อยู่อยู่นะจนถึงณปัจจุบันนะสำหรับเว็บบล็อกนี้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนเวอร์ชันไปเรื่อยๆนะจนล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชันของ มูน้อยไดอารี่ ดอท คอม นะครับอ่ะก็ถ้าใครที่อ่านตามอ่านจากเว็บบล็อกผมมาเนี่ย ก็จะรู้จัก ผมในชื่อหมูน้อยนะครับ หรือหรือคุณหมูหรือหรือหมู อะไรประมาณนี้ นะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ฟัง Podcast นะครับ ก็จะมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ผมทำ Podcast เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะ ผมก็ลง Podcast มา เอ่อหลายสิบหลายสิบ episode อยู่ก็ทำมาร่วมประมาณเกือบเกือบสองปีได้นะครับ ใน Podcast ทั้งเอ่อ Chase After the Dream Podcast เอ่ยหรือ หมูน้อย Story Podcast เอ่ย นะฮะก็คุณก็จะรู้จักผมในชื่อของหมูนะครับ คนเป็นนักเล่า Podcast ก็จะเล่าเรื่อง ต่างๆที่คุณอยากรู้บ้างไม่อยากรู้บ้าง <laughs> นะครับ ก็เป็นส่วนมากจะเป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตในในต่างแดนหรือ สถานการณ์ ช่วงโควิดในในช่วงนั้นๆ หรือเรื่องที่ผมอยากจะอยากจะเล่าไปเรื่องที่ผมอ่านหนังสือมาแล้วแบบเอ้ยอันนี้มันดีมากเลย อยากจะเล่าอยากจะแชร์เรื่องนี้ หรือเรื่องที่อ่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือน mental consult นิดนึงในเรื่องของการ การ การ burn out การ handle emotion ต่างๆนะครับก็ก็มีเหมือนกันใน ในผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ในใน Chase After the Dream หรือว่าใน Moon Diary Podcast นะ <coughs> นะครับก็มีมีหลายอย่างมากเลยรวมถึง ยังมีในสมัยที่ผมเป็นนักเขียน แต่ว่าอันนี้อันนี้นานมากแล้ว น่าจะประมาณสัก สิบห้า ปีก่อนได้แล้วมั้งก็คือเป็นช่วงยุคก่อนที่ผมจะเริ่มทำอุไตเตะอีกอะ เออ ยุคนั้นก็แบบผมก็จะมีเอ่อเขียนเป็นทั้งนิยายเรื่องยาว แล้วก็เป็นเรื่องสั้น รวมถึงเขียนงานเขียนลงงานประกวดต่างๆ จน อ่ามันมีงานประกวดงานหนึ่งที่ผมเคยเขียนไป ผมรู้สึกจะเป็น เอ่อชื่อ รางวัลลูกโลกสีเขียวหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เออผมก็เขียนส่งประกวดไปแล้ว หลังจากนั้นก็มีมีจดหมาย <laughs> มีจดหมายจ่าจ่าหน้าถึงผมนะครับ ประทับตาครุฑเลยส่งมาถึงบ้าน แล้วตอนนั้นทุกคนในบ้านก็แตกตื่นกันมากว่า เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไปทำอะไรมาโดนคุณพ่อคุณแม่โดนพี่ป้าน้าอาแบบเรียกเข้าห้องเย็นมานั่งคุยว่า เราไปทำอะไรมาทำไมถึงมีจดหมาย ประทับตาครุฑเนี่ยส่งมาถึงที่บ้านและจ่าหน้าชื่อเราด้วย ก็คือ เราตอนนั้นเราก็แบบ เอ๊ะ เออ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้ทำอะไรนี่นะอะไร จนสุดท้ายแบบพอ ก็คือยังไม่มีใครแกะซองอ่านด้วยนะว่ามันคืออะไร <laughs> ทุกคนพอได้ได้ซองจดหมายมาปุ๊บก็แบบก็เรียกเรียกประชุมมา แบบเหมือนประชุมครอบครัวแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ จนสุดท้ายแบบ แกะออกมาดูสิว่ามันคืออะไร นะ พอแกะออกมาก็เลยแบบก็ถึงรู้ว่า อ๋อ โอเค มันเป็นจดหมายจาก จากตอนนั้นที่ผมไปประกวดงานเขียนเรื่องสั้น อะไรต่อมีอะไร นะ คือตอนนั้นก็เป็นโชกโชนมากในช่วงแบบวัยมอต้นที่แบบว่าเออกำลังอารมณ์ติดติส <laughs> งานเขียนงานนู่นนั่นนี่นะครับ เป็นอารมณ์สมัยก่อนที่ผมแบบอารมณ์ศิลปินมาก จนพอเริ่มโตขึ้นมันก็เริ่ม มีความขี้เกียจ <laughs> เป็น ความขี้เกียจมันก็เริ่มสั่งสมมาก็แบบว่าเออเราเราอยากทำทำอะไรแบบอื่นบ้างทำอะไรที่มันจำเจแล้วรู้สึกแบบมันเบิร์นเอามันหมดไฟก็ลองอะไรใหม่ๆแบบใหม่ๆบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็เลย โอเค งั้นก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเรากลับมาลองทำ Podcast ดูดีไหม ทีนี้ว่าจะทำ Podcast เนี่ยมันก็มีหลายอย่างมี pain หลายอย่างที่ผมเคยประสบพบเจอเคยเอ็กเคยมีประสบการณ์ experience มากับการทำ Podcast ครั้งเก่าๆ แล้วมันเป็น pain ที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมัน เราต้องแก้ให้ได้ก่อนที่เราจะกลับไปทำ Podcast จนสุดท้ายอ่ะเราแก้ไม่ได้เรา <laughs> เราเรารู้ตัวว่าเอ้ยเราแก้ไม่ได้เราก็เลยเลี่ยงเลยเราไม่เราไม่ทำ Podcast ละ เราเปลี่ยนใหม่เราไม่เรียกตัวเองว่าเป็น Podcast เราเรียกตัวเองว่าเป็น VoLog นะครับนี่คือสาเหตุที่ทำไมชื่อรายการเราถึงบอกว่ามันเป็น VoLog นะมันไม่ใช่ what มันไม่ใช่ Podcast มันคือ VoLog อ่ะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า VoLog คืออะไรอะไรอะไรคือ VoLog นะครับ สำหรับผมเนี่ยผม เอ่อผมค่อนข้างมั่นใจว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมใช้คำว่า VoLog นะครับผมเคยใช้คำว่า VoLog ครั้งหนึ่งตอนทำ Podcast ครั้งเก่าจำไม่ได้แล้วว่าเป็นหมูน้อย Story Podcast หรือว่าเป็นสมัย Chase After the Dreams นะครับแต่ว่า คำว่า VoLog เนี่ยไม่ใช่คำใหม่สำหรับผมนะทีนี้ VoLog คืออะไร VoLog สำหรับผมนะครับสำหรับผม VoLog เนี่ยก็คือ voice blog นะ ในสมัยก่อนเนี่ยการเขียนบล็อก ใช่ปะมันก็คือเขียน เหมือนเขียนไดอารี่อ่ะมันเริ่มมาจากการเขียนไดอารี่ถูกปะในสมุดแล้วก็เริ่มพัฒนาขึ้นเป็นการเขียนไดอารี่บนเว็บต่างๆซึ่งต่อมาก็จะเขียนว่าเว็บบล็อก เขาจะเรียกกันว่าเว็บบล็อกเนอะ ก็เลยนั่นแหละเป็นที่มาของคำว่าบล็อก การเขียนบล็อก การเขียนอะไร จนพอเทคโนโลยีพัฒนาไปในในระยะหนึ่งเนี่ย มันเริ่มมีการขี้เกียจ <laughs> เริ่มมีคนบางจำพวกที่แบบว่า เอ้ย การแค่การเขียนอย่างเดียวอะแค่การถ่ายทอดความรู้สึกถ่ายทอดอารมณ์ ถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านตัวอักษรอย่างเดียวเนี่ย หรือบางทีอาจจะมีการแนบภาพประกอบอะมันไม่พอละ เริ่มมีการพัฒนาไปสู่การทำวิดีโอบล็อกหรือ vlog หรือบางคนอาจจะเรียก vlog ก็ก็แล้วแต่นะฮะ <coughs> ก็คือการทำบล็อกนั่นแหละ แต่เป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับ ทีนี้สำหรับผมเองเนี่ย voice blog เนี่ย ก็คือคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นเป็นบล็อกนั่นแหละ แต่เป็นบล็อกแบบเสียงเนอะเพราะว่าผมจริงๆผมก็อยากทำ vlog นะ คือในอนาคตอาจจะมีการทำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ถ้าใครรู้จักผมมาพอสมควรเนี่ย หรือถ้าเกิดว่าใครเคยตามแวะเวียนเฉียวๆงานเก่าๆที่ผมเคยทำไม่ว่าจะเป็นในสมัยหมูน้อยไดอารี่หรือเอ่อตอนเขียนบล็อกทำ Podcast ทำเอ่อ YouTube หรือทำอุทัยเจหรือแม้กระทั่งตอนที่เป็น Vtuber เป็น Virtual Streamer ในชื่อเอ่อในชื่อ Taka Melonpan เนี่ยครับ ทุกคนก็จะรู้ว่าผมจะมี rules อยู่อย่างหนึ่งจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่ผมจะไม่จะไม่ cross เด็ดขาดจะไม่ข้ามเส้นเด็ดขาดก็คือการเปิดเผยใบหน้าเนี่ยคือผมเองก็อยากจะทำ vlog นะ หรืออยากจะทำ vlog นะ แต่ pain point คือผมไม่อยากโชว์หน้า เพราะเรารู้ว่าหน้าตาเราไม่ได้ดี เสียงเราอาจจะดูหล่อ เสียงเราอาจจะดูเหมือนเป็น daddy นะครับ ถึงถึงแม้ว่าบางคนเพื่อนๆบางคนในวงการ Vtuber จะเรียกผมว่า dad แด่เพราะว่าเเสียงผมมัน daddy แต่ผมชอบทำตัว dad แด่แต่แต่แต่ไปเรื่อยๆนะเออเรารู้ว่าเสียงเราเรามั่นใจในเสียงเราว่าเสียงเราดีพอเสียงเราหล่อเสียงเราน่าฟังพอแต่แต่ใบหน้าเราไม่ใช่ <laughs> แต่ใบหน้าเราไม่ใช่เลย แล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากเปิดเผยใบหน้ามากนัก เพราะว่าเอ่อเราก็ไม่ใช่แบบคนทั่วไป <laughs> เราเราก็เป็นคนทั่วไปแหละแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานเก่าๆเราเนี่ยเรามีเราค่อนข้างอยู่ในหน่วยงานอยู่ในองค์กรอยู่ในบริษัทที่มันค่อนข้างนับหน้าถือตาพอสมควร แล้วก็ไม่อยากให้แบบว่ามันกระทบกับหน้าที่การงานเราเท่าไหร่ ก็เลยเป็นเหตุผลด้วยการที่ว่าเออผมไม่อยากเปิดเผยใบหน้านะครับพอทีเนี้ยไม่อยากเปิดเผยใบหน้าแล้วมันมี solution อื่นไหมมีมีอะไรอื่นไหมที่แบบว่าจะช่วยให้ผมสามารถที่จะทำอะไรแบบนี้ตอบโจทย์อะไรแบบนี้ได้ ซึ่งหวยมันก็ออกไปที่การทำ Podcast เว้ยแต่ว่าพอการทำ Podcast เนี่ยมันก็จะกลับไปเจอ pain point เดิมๆด้วยการที่ว่าพอเวลาเราทำ Podcast เนี่ยเราต้องมีคอนเทนต์เราต้องมี อะไรสักอย่างเนี่ยมา deliver แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบแบบ concurrent อะคือ อย่างสมมุติว่าผมตั้งใจว่าผมจะทำ podcast นะ แล้วผมจะ publish งานทุกๆวันพุธตอน สี่โมงเย็นอะไรเงี้ยหมายความว่าทุกๆสัปดาห์เนี่ยในวันพุธตอน สี่โมงเย็นผมจะต้องมี episode episode หนึ่งมาปล่อยละในทุกๆสัปดาห์ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ นะครับ ซึ่ง เอ่อบางทีมันก็ทำได้ <laughs> ต้องบอกเลยว่าบางทีมันก็ทำได้ บางทีมันก็ทำไม่ได้ ไอ้ที่ทำไม่ได้เนี่ยมันก็มีมาด้วยหลายสาเหตุเนอะ บางสาเหตุก็เกิดจากการที่ผมไม่ว่างที่จะมาอัดงาน ไม่ว่างที่จะมาอัด Podcast ในทุกๆ episode บางสาเหตุก็เกิดจากการที่ผม blank out แล้ว คือผม ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรที่จะมาเล่า ไม่มีอะไรที่จะมา deliver ให้ทุกคน ได้ได้เสพกันในในทุกๆสัปดาห์ มันก็เลยอาจจะไม่ตอบโจทย์ ทีนี้ผมก็นึกถึง การเขียนเว็บบล็อก ที่ผมเขียนเขียนบ้างไม่เขียนบ้างอะนะ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็คือทุกเดือนจะจะมีออกสักหนึ่งบล็อกอะไรอย่างเงี้ย เออพยายามพยายามรักษามาตรฐานว่าโอเคทุกเดือนหนึ่งบล็อก ถ้าเดือนไหนดีหน่อย ถ้าเดือนไหนแบบดีๆก็ก็สองบล็อก ก็คืออย่างแย่ก็คือหนึ่งบล็อกอะเออแต่ถ้าเดือนไหนแบบมันมันมีเวลาแล้วมันมีคอนเทนต์ที่สามารถเล่าได้แล้วก็เอาเอาไปเลยสัปดาห์ละบล็อกสัปดาห์ละบล็อกสัปดาห์ละบล็อกอะไรอย่างเงี้ย นะครับทีนี้การทำการเขียนบล็อกเนี่ยกับการทำ Podcast อะผมก็เลยมองเห็นจุดร่วมจุดร่วมหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันน่าจะสามารถจอยกันได้ ออกมาในรูปแบบใหม่ก็คือรูปแบบของการทำ บล็อกแบบ voice recorder ก็คือการทำ VoLog นั่นแหละ หรือจริงๆแล้วมันเอาแบบใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแม่งก็ Podcast ดีๆแหละวะเพียงแต่ว่าคุณไม่มีเวลาแน่นอนว่าจะออกเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ซึ่งซึ่งมันก็ใช่ <laughs> ซึ่งซึ่งก็ยอมรับว่าก็มันก็ใช่ เพียงแต่ว่าก็แค่ เป็นข้อแก้ตัวของผมที่จะทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเวลาไม่ได้มีคอนเทนต์มา deliver ทุกสัปดาห์แค่นั้นเองนะครับ <laughs> แต่ว่าก็คือเนี่ยแหละที่มาที่ไปของคอนเซปต์ของคำว่า VoLog VoLog คืออะไรนะครับ ส่วนถ้าคนอื่นจะเอาคอนเซปต์นี้ไปใช้ผมก็ไม่ห่วงนะ ก็ก็ฟรีนะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะอยากจะก๊อปคอนเซปต์ว่าเอ้ยฉันก็อยากจะทำ VoLog บ้างเพราะว่าก็อยากทำ Podcast แหละแต่ไม่ไม่ได้มีคอนเทนต์เยอะขนาดนั้นที่จะสามารถ deliver ได้ทุกสัปดาห์ อะไรขนาดนั้นก็จะออกมาในรูปแบบของการเป็น VoLog อย่างเงี้ยก็ก็ก็ได้นะครับผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ห่วงไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ episode นี้นะคือ episode เนี้ยผมตั้งใจว่าให้เป็น episode ที่ศูนย์นะครับก็คือมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าอะไรคือ VoLog นะครับแล้วก็อะไรคือเรื่องเล่าจากชายผู้มีหลายนามนะครับทำไมทำไมที่มาของคำว่า ชายผู้มีหลายนามเนี่ยคืออะไรทำไมถึงมาเป็นชื่อรายการก็อันนี้เป็นการทำความเข้าใจกันนะครับส่วนที่ว่าตัว โปรแกรมเนี้ยหรือตัวรายการเนี้ยจะไป publish ที่ไหนบ้างเนี่ย อันนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือขึ้น แพลตฟอร์ม Podcast ทั่วๆไปแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Spotify นะครับก็ Apple Podcast อันนี้เราจะกลับมาทวงบัลลังก์แล้วนะครับหลังจากที่เราเคยขึ้นเอ่อ ranking อันดับที่สิบหกไปนะจำไม่ได้ละอยู่ช่วงสัปดาห์หนึ่งแล้วก็แล้วก็ตกไปเพราะว่าไม่ได้มีคอนเทนต์มา deliver <laughs> นะครับคือคืออันนี้แบบโอ้ยเป็นเป็นเป็น great achievement ผมเลยนะผมเคยติด ranking ของ Apple Podcast นะครับอืมเราก็จะกลับมาทวงบัลลังก์ Apple Podcast อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะรวมถึงพวกของเอ่อ Google Podcast เองก็ด้วย นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆที่พอจะไปได้เนี่ยก็ ก็จะไปนะครับเพราะว่าผมมีบัญชีของ เอ่อตัว Podcast ตัว Publisher อยู่แล้วที่ลิงก์ไว้กับหลายๆแพลตฟอร์ม ซึ่งผมสามารถอัปโหลดทีเดียวอ่ะกดอัปโหลดทีเดียวแล้วกด Publish ทีเดียวมันไปมันวิ่งไปทุกแพลตฟอร์มพร้อมกันเลย นะฮะก็จะไม่มีประเด็นเรื่องนี้ นะครับ แล้วก็ถ้า เป็นไปได้นะครับก็อาจจะขึ้นบน YouTube ด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นเปิดเป็นช่องใหม่เลยหรืออาจจะเอาไป host ไว้กับ Taka Melonpan ก่อนสักระยะหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะก็อยู่ที่ว่าคุณถ้าคุณฟัง Podcast อันนี้เนี่ยถ้าคุณกำลังฟังอยู่บนแพลตฟอร์มของ เอ่อ Podcast ไม่ว่าจะเป็น Spotify หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าคุณกำลังดูอยู่บน YouTube นะครับก็คุณก็รู้เลยว่า ตอนนี้ Podcast ของเราก็ออนไลน์บน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอาจจะมี delay จาก Podcast จาก Spotify หรือจากอะไรก็ก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นคือตอนนี้คอนเทนต์ที่ plan ไว้คร่าวๆก็มีบ้างแล้วแต่ว่า เอ่อไม่ได้ plan ไว้เยอะเท่าไหร่ นะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ episode ศูนย์นะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า Podcast เอ่อ VoLog คืออะไร นะฮะแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ The story of the man with the thousand names. Thank you for listening.